สวัสดีครับ นี่ก็อยู่กับช่องอันแอนฟีฟ่าอีกครั้งนะครับ ขอโทษที่หายหน้าหายตาไปนาน เออขอโทษครับที่หายหน้าหายตากันไปนานขอขอลดเสียงแป๊บนึงครับ อ่ะ ก็ตอนนี้ฟีฟ่าลาวงการไปแล้วนะครับ อืมก็จะมาแคสเกม Free Fire ผมไม่ค่อยผมไม่ได้ทำแคสเกม Free Fire เลย แต่วันนี้ผมจะมาทำเลยนะครับอ่า ขอเปลี่ยนทีมแป๊บ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมเปลี่ยนชุดเลย แป๊บหนึ่งนะครับ อืมอันนี้โอเค เนี่ยชุดของผมครับอืมมา โอ้ย อืมจะลอง เดี๋ยวแป๊บนึงครับอืมเดี๋ยวดิ ตอบรับไหมไม่ตอบรับก็โอเคไปกันเลย เอ้ย ก็ จะไปหาที่แคมป์หรือว่าจะตามเพื่อนไปงั้น ผมผมกากมากเลย ผมกากกากมากเลยบอกตรงๆอืม ก็ มานี้นะครับในโปรไฟล์ใหม่ล่าสุดนะครับอืม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแต่ยังไม่จบ ใครมันจบในป่านนั้นนะครับ มีใครใส่โทเค็นมาหรือเปล่า จ้องเอาโทเค็นอย่างเดียวเลยครับ เออโทเค็นจ๋า วางโทเค็นหรือยังเนี่ย น่าว่ารอบนี้ไม่น่าจะมีโทเค็น แชะไม่มีจริงด้วย ก็ผมเล่นอยู่กับเดชละบาอีกแล้ว เล่นมาหลายรอบแล้ว ให้เพื่อนนำดีกว่า ผมนำทีไรนี่โอ้โหบอกเลย เป็นคนยิงตลอดเลย อืม อืม ถามว่าผมเติมหรือเปล่าผมไม่ได้เติมนะผมสายฟรี ผมสายฟรีแต่ไอ้ที่เห็นเห็นในหมดนั้นก็ ผมแค่แบบทำกิจกรรมแล้วได้มา และไอ้เพชรนั้นไม่ต้องสงสัยเลยได้มาจากโทเค็นที่แบบเอาไว้เก็บสุ่มๆอ่ะที่จะได้เหรียญเหรียญหรือเพชรเนี่ยครับอ่ะ ผมได้มาจากตรงนั้นแหละได้มาเยอะแยะเลย เอาไปสุ่ม skin เล่นขามาประมาณนี้แล้วก็ ผมไม่รู้นะว่าท่านผู้ชมรู้ไหมว่าแบบ ผม สงสัยคนนี้มันออกเรื่อยๆเลย ไอไอชุดนี้ผมไม่ได้เติมนะครับไอนี้ผมไม่ได้ไปสุ่มเอาไอนี้ผมเก็บเอา เก็บเอาจาก ซี ซี ตอนนั้นผมจำได้ว่าแบบ ซี ซี มันแบบ เล่นจบรอบนึงจะแจกสิบห้าหรือสิบหรือไม่ก็ห้าแล้วแต่มันอะ เออ เกือบตายแล้ว โอเค ก็ แง่โดนลัดของอ่ะ อ่า ผมก็จะ มันจะประมาณนี้แหละครับนะเออ แต่มันไม่ได้จบทีนะ เออ มีคนโทรมา เพื่อนเพื่อนผมนะครับ เขาก็แบบสายเติมแต่ผมสายฟรี ที่คุยคุยกันก็คือเขาจะเติมเพชรให้ผม เออสัปดาห์ละห้าสิบครับ เขาก็บอกแบบนี้กับอีกคนนึงอ้าวโดนยิงโดนยิงโดนยิงไปแตกแน่เออ แตกแล้วครับอ่า เกมนี้น่าจะจบแล้วแหละนั่นไง รอดูเพื่อนแล้วกันเผื่อผมจะรอดอ้าวไอ้นี่คนนี้ผมไม่ดู ว่าไง บาเลตมีไม่ใช้เนาะ เจริญนะโยม พี่ส่งสโคปเลยเหรอ ชกต้นไม้ทำไม อ๋อ เพื่อนอยู่ห่างหกร้อยแปดสิบเก้าเมตร มาดูเพื่อนดีกว่าโอ้ชุดนี้ก็ดีอยู่ได้อยู่อ้าวเพื่อนเจอคนเจอคนครับอ้าวเปิดจุดทั้งที่ไม่โดนเลยไม่แก่ดอกเดียว มันรู้แล้วว่าเพื่อนเรา ขอโทษที่แบบมีการกระตุกเน็ตผมมันไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะพยายาม ไม่มันเยอะกว่านี้นะบุบ เออเนี่ยสัญญาณเนี่ยตรงนี้เนี่ย โอ้ลบ มันแบบร้อยสิบห้าแปดสิบสามถ้าใน Free Fire ถ้าเพิ่มมีแสดงว่าเน็ตจะไม่ดีแต่ถ้าลดเนี่ยเน็ตดีมาก อ่าเจอคนบ่ เจอไม่เจอ อันนี้มีปืนลมสารไม่เอางัดออกมาใช้เนาะ เอาปืนอักมาใช้เฉยเลย ไปดูคนนึงในโซ่คนนี้อย่าไปพูดเลย อ่ารอดอยู่คนนี้ เพื่อเป็นการที่จะไม่เสียเวลาผมกดออกก่อน นี่ถ้าคุณถ้าผมผมถ้า ถ้าผู้ชมกดออกระหว่างเล่น Free Fire แบบสมมติตั้งตายแล้วกดออกอ่ะ ก็จะมีคำเตือนแบบนี้หากคุณกดออกหากคุณออกคุณจะไม่ได้ไม่ได้รับโกและ อี เอ็กซ์ พี กิจกรรมและภารกิจที่ ภารกิจก็จะไม่คืบหน้าและคะแนนจัดอันดับจะรับตาม ระดับล่าสุดก่อนออกนะครับ ก็จะเป็นคำเตือนประมาณนี้ ถ้าค่าเยอะแล้วก็ออกได้ตามสบายเลยไม่ต้องห่วงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ยี่สิบสามเมตรอ่ะ อีกแค่สองเมตรผมก็ใช้อันนี้รอบหนึ่งได้เลย ยี่สิบห้ามียี่สิบสาม โอ้ย ตูเลยอยากได้ท่านี้จังเลย แต่ผมอยากได้สกิลเอวอ อีกนาน กว่าผมจะไปได้ ก็อีกรอบนึงแล้วกันนะครับ จบรอบนี้ก็เป็นแบบจบคลิปผมบอกแล้วว่าผมกากมากเลย ถ้าผู้ชมก็ยังต้องเชื่อ แต่เมื่อกี้ต่อยผมไม่ได้ที่นึง แล้วผมก็ต่อยมันไปได้ไอ้รอบเมื่อกี้ที่ผมเจอผู้หญิงคนนั้นเออผมต่อยหัวไปได้หนึ่งรอบหนึ่ง แต่ ผมก็ตายแต่โชคดีเพื่อนถือ พี เก้าสิบ มาพอดี รู้สึกว่าโทเค็นเริ่มไม่ค่อยมีคนวางแล้วนะเนี่ยโอ้ สงสัยต้องรอกิจกรรมหน้าในการรับเพชรแน่เลยโอ้ย อ้าวกดผิด โอ้ยต้องเล่นเดี่ยวอีกแล้วหรือนี่อ้าว ผมจะไปหาที่เงียบๆลงนะครับ น่าจะเงียบพอนะ หวังว่าไม่เงียบเลยครับผมไปแล้วครับ มากดผิด ตายแน่ๆเลย อ่าสแกนไม่พบเอ้ยรอดแล้วแน่เลย อ่าแม่งเจอหนึ่งคนกูถอยเลย ผมเก็บบนหลังคานี้เสร็จผมก็ไปละไม่อยู่ละ อยู่แล้วตาย ไปแล้วจ้า บนนี้หวังว่าไม่มีคนเนาะ น่าไม่มีคนแหละโอเค รับฟาร์มของรัวๆจังหวะนี้ก่อนที่เอคนนั้นมันจะมาฝั่งนี้ มาปุ๊บนี่โหแล้วผมยังเตรียมไม่เสร็จเลยแตกแน่ๆบอกเลยท่านผู้ชม ฉะนั้น เจ้าคนหนูคนนี้แม่งเงี้ยนั่นพูดไม่ทันขาดคำเป็นไม้แม่งเลย ไปเลยจ้าไม่อยู่แล้วไอ้บอยวอ นั่นไง ผมจะมาจมปักอยู่ตรงนี้ โอ้อีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่ได้ขึ้นจากกูสองแน่เลย เพชรก็ไม่ได้โชคร้ายมากเลย ว้าวอีกแล้วลือ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้นะครับเออบ๊ายบาย